เจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วทนคือ ต้องบอกงี้ครับ วันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยเจอกับคำว่าล้างพอร์ต ถ้าเราเทรดสักพักแล้วอ่ะมันเป็นอะไรที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่อะครับน่าจะเคยประสบการณ์นี้กันไม่มากก็น้อย รวมถึงผมด้วย ถ้าใครได้ติดตามนะครับบทเรียนของ BAS PACHARA นะครับหรือตัวผมเนี่ยนะครับในปีวันที่ผ่านๆมาน่าจะเห็นได้ว่าผมก็เคยพอร์ตแตกเหมือนกับทุกคนเหมือนกัน แต่ในวันนี้ครับเราจะมาพูดในหัวข้อที่ว่าเคยล้างพอร์ตเพราะอะไร และวิธีที่จะทำให้มันไม่กลับไปซ้ำรอยเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกงี้ครับว่าในส่วนของการล้างพอร์ตเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิด มันมีความรู้สึกเข้ามาแทรกเสมอเลยนะ ทุกครั้งที่แบบเราได้กำไร หรือว่าขาดทุนหรือว่าล้างพอร์ต มันเป็นธรรมชาติของตลาดจริงๆครับ ที่มักจะเล่นกับอารมณ์ของเรา ไม่ว่าเราเนี่ยจะพยายามมากแค่ไหน จะพยายามไม่มีอารมณ์ยังไง มันก็จะเล่นกับอารมณ์เราอยู่ดี ซึ่งในการล้างพอร์ตนะครับ เราต้องเข้าใจกันแบบนี้ก่อน ล้างพอร์ตเกิดจากอะไรได้บ้าง ความกลัว ความโลภ ทุกสารพัดอารมณ์ ผมเลยบอกกับเทรดเดอร์ที่ผมดูแลอยู่เสมอครับว่าวันนี้ถ้าวันนั้นมันไม่พร้อม ถ้าวันนี้รู้สึกแบบมันไม่โอเคจริงๆอ่ะกับการเทรดอ่ะแบบฉันแบบซึมเศร้าอยู่เช่นอารมณ์แบบทะเลาะกับแฟน อาจจะแบบวันนี้ก้าวขาผิดข้างออกจากบ้านอะไรเงี้ย <laughs> นะคือก็แล้วแต่เอาเป็นว่าสภาพอารมณ์มันไม่ใช่ปกติอย่าไปเทรดเด็ดขาด เพราะการที่เราทำแบบนั้นนะครับ รู้ไหมมันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าเราแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเทรดแล้ว แล้วการที่เราแบบมี checklist หรือว่ามีการแบบเริ่มจับตัวเองได้เมื่อไหร่ว่าตัวเราเนี่ยทำแบบเนี้ยมาจะล้างพอร์ต เมื่อเราจับตัวเองได้เมื่อไหร่นะ ผมบอกเลยเราจะเป็นคนที่โคตรเจ๋งเจ๋งมากๆ เพราะอะไรครับ เราจะมี checklist ว่าหนึ่งฉันจะไม่เทรดตอนที่อาจจะอารมณ์เสีย 2 ฉันจะไม่เทรดตอนที่ฉันขับรถอะไรเงี้ยว่าไปมันก็แล้วแต่คน แต่ส่วนใหญ่นะจากประสบการณ์ที่ผมล้างพอร์ตแล้วกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่ผมล้างพอร์ตมาเมื่อประมาณ 2-3 ปีแรกเนี่ยที่เผชิญอ่ะส่วนใหญ่เลยนะ มักจะมาจากคำว่า over trade หรือคำว่า all in นะฮะ all in ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี แต่ต้องบอกว่าวันนี้เราอะจะ all in กับอะไร เช่น วันนี้เรา all in กับเงินส่วนหนึ่งที่มาแบ่งมาแล้วใช่ไหม เป็นเงินเย็น อันเนี้ย all in ได้ แต่ถ้าวันนี้เรา all in กับไอ้ที่มันแบบเป็นแบบค่ารถ ค่าน้ำ ค่าบ้าน เงินไปเที่ยวแฟน อะไรพวกเนี้ย ผมบอกเลย อย่าเด็ดขาด เพราะคุณไม่ได้ all in port แต่คุณกำลัง all in ชีวิต มันไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้นครับ มันอาจจะได้ในแค่บางจังหวะของชีวิต แต่ผมบอกเลยว่าในระยะยาว มันไม่เคยส่งผลดีอะไรกับเราเลย ตอนนี้ผมล้างพอร์ตหนักครับ ครั้งแรกเลยนะ ตอนนั้นต้องบอกว่ามันเกิดจากการที่เรา overtrade แบบไหน มีพอร์ตพันก็กดที 0.2 0.3 อะไรเงี้ยถามว่าเริ่มมาผมกดหนักเลยหรือเปล่าก็ไม่ได้กดหนักตอนแรกผมก็กดเหมือนทุกคนอะ 0.01 0.05 อะไรเงี้ยแต่พอมันเริ่มได้มากๆมันเกิดความโลภอันนี้เริ่มอารมณ์แล้วนะอารมณ์ได้นะความโลภพอมีความโลภอยากได้อะเราเรียนจบวิศวะมาไงก็มีความแบบตะกะแบบโอเคเดี๋ยวเราเพิ่มทุนสัก5เท่าสัก 2-3 เท่ามันน่าจะได้กำไรเพิ่มสัก 2-3 เท่านะถ้าเพิ่มทุนก็เทียบเป็น rate ไปเลยครับแล้วกลายเป็นว่าพอมันเกิดความโลภเราก็เริ่มอดหลอดใหญ่ขึ้นเราก็เริ่มไม่ดูแล้วว่าไอ้เงินที่เอามามันคือที่ไหนตอนแรกก็เป็นเงินเย็นแล้วเราก็ค่อยๆเอาเงินเก็บเงินเก็บเงินเก็บมาเทรดจนสุดท้ายตอนนั้นก็คือล้างพอร์ตแบบหนักสุดรอบแรกคือ 6,000 เหรียญในตอนนั้นน่ะก็คือเริ่มจับตัวได้แล้วว่าโอเคฉันโลภก็เลยพอร์ตแตกแล้วถามว่าโอเคมันเคยซ้ำแบบนี้ไหมก็เคยในขั้นที่แบบว่าก็เกิดจากความโลภอีกเช่นกันตอนที่ได้หลักดักพันเหรียญนะครับใครฟังช่องผมมาแบบคลิปแรกสุดเลยผมเคยอัดไปแล้วในถอดบทเรียนในใครไปย้อนดูได้นะครับในถอดบทเรียน BAS PACHARA เนี่ยเล่าถึงการที่ผมอ่ะปั้นพอร์ตพันเหรียญขึ้นไป 30,000 เหรียญใช่ไหมในตอนนั้นอ่ะก็คือมันก็ดีนะแต่ผมอ่ะ all in ทุกไม้เลย all in ติดต่อกัน20 รอบคิดว่าได้ล้านแน่นอนแต่ไปรอบที่ประมาณ 18-19 นี่แหละเกิดความโลภแล้วสุดท้ายก็พอร์ตแตกจากที่ได้ทั้งหมดหายเกลี้ยงครับตรงเนี้ยถ้าใครฟังจาก2เหตุการณ์ที่ผมพูดคือตอนเหตุการณ์แรกเนี่ยก็คือแตก 6,000 เหรียญและครั้งที่หนักก็คือแตกเป็นล้านเลยจะเห็นความเหมือนกันคือเรื่องของความโลภอันนี้ที่ผมยกตัวอย่างมันแค่หนึ่งในเหตุผลที่ผมเจอและมาทำให้ผมอ่ะไม่เคยลืมเลยว่าการเทรดห้ามโลภถ้าโลภเสียแน่นอนโลภปุ๊บเทรดมันจะเกิดแบบช่วงนั้นอาจจะเกิดอารมณ์อย่างอื่นแทรกอ่ะเช่นเทรดแล้วอยากได้คืนอยากได้คืนอยากกดหลอดหนักแล้วก็โลภรุ่นนี้ว่าไปมันเยอะแต่ถ้าวันนี้เราเอาเหตุการณ์นะครับอันนี้ผมแนะนำนะใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับลองเอาเหตุการณ์ที่เราเคยพอร์ตแตกแต่ละครั้งมาลองวิเคราะห์ดูว่ามันเกิดอะไรเราจะเห็นสิ่งหนึ่งครับสิ่งที่เรียกว่า pattern ที่มันซ้ำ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 กันนี้แหละมันเป็นอะไรที่เป็นรอยแตกในระบบเทรดของเราระบบเทรดที่ไม่เรียกว่ากราฟด้วยนะระบบเทรดที่เรียกว่า mindset กับ System Trade ที่เป็น Technical อ่ะมันควรไปพร้อมกันมันเลยเป็นเหตุผลว่าวันนี้ก่อนจะเทรดเราต้องเริ่มที่จิตวิทยาก่อนบางที System Trade ดีหมดเลยครับแต่จิตวิทยาไม่ได้สุดท้ายก็แตกอยู่ดีเพราะนั้นครับใครมาถึงตรงนี้ผมจะฝากคำถามเลยครับว่าวันนี้คุณเคยจดหรือเปล่าหรือคุณเคยนึกย้อนกลับมาไหมครับว่าคุณพอร์ตแตกเพราะอะไรใครนึกได้แล้วใครลองเอาวิธีที่แบบผมเนี่ยลองแบบเอา2เหตุการณ์เนี้ยมาลอง merge กันแล้วแล้วเจอเหมือนผมเนี่ยลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเราจะได้ดูกันครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วว่าที่เราพอร์ตแตกเนี่ยหรือเราพอร์ตแตกกันแบบเนี้ยมันเพราะอะไรเราหรือว่าใครมานั่งอ่านจะได้ไม่ต้องไปทำซ้ำกันอีกนะครับช่วยกันผมเชื่อว่าสังคมที่ดีครับคือสังคมที่เราช่วยเหลือกันและต้องบอกครับว่าคุณค่าของผู้ให้นะครับมากกว่าหรือสูงกว่าของผู้รับเสมอ นะครับก็สำหรับ EP นี้นะครับสำหรับใครที่แบบชอบสาระดีๆด้านการเทรดนะครับก็ฝากกด Subscribe นะครับกดติดตามที่ได้ที่ช่อง BAS PACHARA เทรดสั้นพาปังนะครับหรือใครอยากจะปรึกษาด้านการเทรดนะครับมีปัญหาอะไรอยากปรึกษาส่วนตัวอะไรสามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทางนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้นะครับช่องทางไว้ตรงนี้เนาะนะครับและตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับสามารถปรึกษาได้เนาะสามารถทักมาคุยกันได้เลยครับผมก็พร้อมที่จะเป็นเพื่อนนะครับและคนที่อยู่คอยเคียงข้างคุณครับตลอดเส้นทางการเทรดนะครับถ้าคุณทักเข้ามาปรึกษานะครับสำหรับวันนี้ครับบาสนะครับขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้พบใน EP หน้านะครับจะเป็นคอนเทนต์ด้านการเทรดแบบไหนก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับในช่องนี้เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งนะแจ้งเตือนไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอไปก่อนนะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ